สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับ และผู้อยู่ต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องไทครัวพาเลาะครับ มากินบรรยากาศอยู่เลาะตะฝั่งโขงคือเก่าครับ หากินเลาะตะฝั่งโขงนี่แหละ ลมพัดวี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 โอ้เย็นสบายดีครับ บรรยากาศโอ้สบาย มาเบิ่ง แล้วครับเพิ่น ตะเว็นค่ำคล้อยแล้วเพิ่นก็สิพากัน ออกจาก ฝั่งแล้วครับ กลุ่มประมงเฮา ไหลมองปลาเอินแล้วครับบัดซ้อนๆฮัดแปวคิวครับแปวคิว คิวหนึ่งคิวสองตามคิวไปแล้วครับ พูดแหละ แปวอยู่ดอนไข่เฮาแหละครับ เวลาไหลกับผู้ใดครับไปเอา คิวพุ่นเด้ กันบ่ได้แล้วก็คือมานอนตามซุ่มตามอันนี้แหละ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะ น้องตายายเนี่ยเพิ่นก็แปลคิวมาแล้วครับ เอา ตามผมมาได้แล้วครับสิพาไปเบิ่งเพิ่นบรรยากาศโอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย ลมพัดวีๆเย็นสบาย เอาไปเบิ่งครับบัดนี้ เอาเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศภูเขาแดดส่องเสียมแฟ้มโอ้สวยงามมากครับ ชาวประมงเพิ่นก็ ไหลมองเปิดเพิ่นก็แปวคิวอยู่พุ่นละครับพุ่น ทั้งหัวดอนไข่พุ่นละครับโอ้กำจึกพึกขุนคน ทั้งสอง ฝั่งเนาะครับเนาะทั้งลาวทั้งไทยก็หากินร่วมกันครับ พุ่นล่ะ แม่น้ำโขงตัวนี้สายนี้คือสายเลือดของหมู่บ้านของเราครับชุมชนของเรา ซ้ำสายเลือดใหญ่แหละครับนี่ ช่วงฤดูกาลในการเคลื่อน ปลาเอินครับปลาเอินขึ้น ได้มาตัวหนึ่งก็โอ้ตัวละ20ตัวละ10กว่าโลก็ เงิน 2-3 พันเลยเด้ครับ แต่ว่าปีนี้ดีเนี่ยครับ มี ประมงเพิ่น มาซอยซื้อเนาะครับเนาะ บ่ให้ราคา ปลาตก คือปีกายนี่โอ้โลละ100ครับปีนี้เพิ่นมารับซื้อ โลละ150 บาทครับประมง โลละ150 บาท ซื้อหมด บ่ว่าปลาผู้ปลาแม่เนาะครับ เอา เดี๋ยวผมก็สิพาไปเบิ่งกัน ประมงเพิ่นซื้อปลาไว้แล้วเพิ่นก็สิมาวัดตัวปลาครับวัดตัวปลา เพิ่นคือเพิ่นฉีดยาไว้แล้วครับฉีดยาไว้ตั้งแต่มื้อเช้านี่ เพิ่นก็สิเอาไปรีดเอาไข่แล้วครับบัด รีดเอาไข่รีดเอาน้ำเชื้อมัน อ่ะพร้อมแล้วตามผมมาได้เลยครับ
<laughs> ถ่ายไปด้วยความเจ็บช้ำ
โอ้ยตัวใหญ่
อย่าพาไปแก้ข้างบน
แค่นี้นะ
ก็ได้
อย่าเพิ่งเอาไว้นี่เลย แกจะรีบไปไหน
ระวังระวัง
ก็เอาเชือกไปกับพวกฉันเลยยังได้เลย ฮัลโหลค่ะผอ.นิ่ม มันจะถึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวแดงโทรหาเขา โอ้ย
113หาเห็นแถวก็ได้
ลองเอาไม้ไปลองเอาอันนี้วัดดูดิ อย่าเพิ่งตัด
ตอนนี้เพิ่นกำลังวัด ตัวปลา21 กิโลครึ่ง
113เหรอคะ
ใช่113หาคือเก่าแต่ทั้งนั้นแหละมันหาคูหาไปแต่มันหามันแตก113
ล้างน้ำนั้นสิ
เอาอีกไหมหรือเอาแค่นี้
เอาอีกสักหน่อย สถานที่จับปลา บ้านใคร วันที่จับอันนี้ได้เมื่อวานเนาะพี่สิทธิ์เนาะ
ใช่
30 คย ความยาว113
79
ความยาว113 เซน
อันนี้79
โอ้ตัวผู้ตัวก็ใหญ่คือกันตัวนี้
แล้วมาที่บ้าน
อันนี้ตัวผู้ครับตัวผู้อัน
ใช่ก็ต้องตัดเดี๋ยวเอาอีนี่ใส่ถุงปุ๋ยก่อน
นี้ตัวเมีย
ติดให้น้ำมันหลุดออกให้หมดแล้วก็ ม้วนเข้าไปในนี้
พูดล่ะครับ พูด มันแปลวขี้มองอยู่พุ่นล่ะครับอยู่ดอนพุ่นแหละ คิว1คิว2คิว3แล้วครับตามคิวไปแล้วครับ จะออกก่อนกันบ่ได้ได้บ่แม่นว่า สิหวนได้หวนออกได้ครับต้องมีคิวได้ไหลมองปลาเอิญ ไหลมองปลาเอิญเนาะครับเนาะ ยามมื้อแลงซ้ำนี่เพิ่นก็พากันแบกซ้ำๆๆไปแล้วพูนเห็นบ่ครับพูน อยู่ดอนเฮาพุ่นแหละดอนไข่ครับ ลมวีวีอากาศเย็นดีครับนี่ ผู้ไหลมองก็ไหลครับ อันเพิ่นไหลมอง ไหลมองปิวครับ มองปิวก็มี เพิ่นพากันไปเอา พุ่นละครับ มอง เพิ่นคนไทยคนลาวไหลนำกันละครับ เอาคิวนำกัน ของทุกอย่างเนาะครับเนาะ ต้องมีกฎมีเกณฑ์ โอ้ คันสิฮ้อนได้ฮ้อออกเลย มันก็ผิดกันแหละครับ ชุมชนทุกชุมชน ถ้าบ่มีกฎมีเกณฑ์นี่ โอ้ บ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย แม่น้ำโขงนี่คือเป็นแหล่งทำมาหากินร่วมกันนะครับ ที่มาเป็นเจ้าของผู้หนึ่งผู้เดียวบ่ได้ โอ้ การลอยลุ้นด้านลุ้นด้านนะครับ ยามแลง พอมืดซุ่มเพิ่นก็พากันไหลละคิวแรก โอ้ คันได้มาตัวหนึ่งก็คุ้มค่าครับ คุ้มค่า ฟ้าลมมื้อนี้อาจปลาเอินสิขึ้นก็บ่จักพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ